สวัสดีครับผมก็มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเสือคิมนะครับวันนี้มาเยี่ยมเกม มาเล่นเกมยิงปลาภาคสี่นะก็มาด้วยทุนอยู่ที่ ห้าพัน บาทก็ เริ่มที่เบ็ดยี่สิบดูว่าจะเป็นยังไงไปดู อ่ะแป๊บหนึ่งนะทุกคน ผมขอเลือกตัวก่อน เออ ไป ตอนนี้ผมก็เปิดออโต้ไว้เลยนะก็ โอ้ ได้แล้วได้หัวปืนมาใหม่แล้ว อ่ะ ปล่อย เวลาปล่อยเนี่ยให้ปล่อยไปที่ฝูงไปเยอะนะทุกคนมันจะได้แตกเยอะๆถ้าปล่อยไปที่ว่างๆเนี่ยมันก็จะไม่แตกนะ เนี่ย สองพัน ไปต่อ แต่รอก่อนรอก่อน แต่เรารอปูก่อน นี่มันมาแล้วมาแล้ว ไปไปดูจะแตกเท่าไหร่ มาไหมลูกศรไหมลูกศรเอาอีกเอาอีก ลูกศรไหม ลูกศรไหม โอ้ ได้พันหนึ่งนะทุกคน ไป เดี๋ยวรอต่อไปรอรอบหน้าเรามาเสี่ยงดวงใหม่ ยิงต่อไป รอปูแป๊บหนึ่งทุกคน ช่วงนี้ผมก็จะ ล็อกปูไว้ก่อนนะเพราะว่า ค่อนข้างที่จะแตกง่ายกว่าทุกตัวที่เคยยิง อ่ะ ระหว่างนี้ก็ ผมขอยิงปลาปักเป้าแป๊บหนึ่ง เอา โอเคเดี๋ยวรอ รอตอนใหม่ ถ้าจำไม่ผิดเป็นมังกรไหมทุกคน ด่านนี้ หรือว่านางเงือก แต่ช่างมันเถอะทุกคนอ้ามังกรเห็นไหมผมว่าละ ไป แมงกะพรุนจะแตกผมไหม แมงกะพรุนจะแตกผมไหม แตกดี แตกดี เยี่ยม มา โอ้ มันเท่าทุนเลยทุกคนยิงไปเท่าไหร่กลับมาเท่านั้น ไปไปกันต่อ นะกลับมาที่วงล้อของเราดีกว่า ไปยิง ปูต้องแตกได้แล้วมั้ง ต้องแตกได้แล้วมั้ง อ่ะ ลูกศร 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 อ้าวไม่ใช่ ไป ก็ยังดี ไป ไปกันต่อ จะมีปูอะไรออกมาไหม รอปูก่อน อ้าว ปูระเบิดจะมา ก็รอเลย รอเลย แตกแล้ว แตกแล้ว ตุ้ม ตุ้ม เอาอีก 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 เอาอีกสักหน่อย เอาอีกสักหน่อย เยี่ยม เยี่ยม นี่ ก็ได้มาเพิ่มอีกพันเก้านะทุกคน ไป ไปกันต่อ เนี่ย ดวงมันจะมา ผมบอกแล้วว่า เนี่ย รอปู มันแตกดีกว่าทุกคน เอาอีก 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 โอเค ก็ไม่แย่นะ กำไรอยู่ ไปกันต่อ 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 ไม่แตก แตกไหม ไม่แตก อ่ะ อดใจยิงมังกรไม่ได้ แล้วก็โชคดีแตกด้วยทุกคน โอ้ ตุ้ม อุ๊ย เชียแจ็คพอตเวอร์ โคตรเจ๋ง เชียเชียเชีย โอ้ ทุกคน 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 มันแตกเยอะมากตอนนี้ แต่เมื่อกี้ผมยิงอะไรไปปะ เออ ผม ผมเปิด auto เนาะ มันก็เลยยิงมังกรรัวๆเมื่อกี้ แต่โชคดีของเราที่มันแตก ปกติมันจะกินเงินเราอย่างเดียวเลยเว้ย อุ้ย ของเราไหม ของเราอีกไหม เนี่ย โคตรโหด โคตรเจ๋ง ไปกันต่อ เนี่ย ทุกคน สุดยอด สุดยอด เอาอีก เอาอีก ทุกคนตื่นเต้นไหมเวลายิงอะไรไม่ตั้งใจแล้วแม่งตูมอ่ะ แม่งระเบิดอ่ะ เชี่ย โคตรดี โคตรสะใจ แต่พอจะตั้งใจยิงอะไรแม่งไม่แตก ไป ไปต่อ เอาอีก อ่ะ ทุบ ปามาเยอะๆ ปามาเยอะๆก่อน อ่ะ แล้วก็ ปึ้ง อ่ะ โอเค ได้มาเพิ่มอีก สองพันหกร้อย นะทุกคน ก็ไม่แย่ ไปกันต่อ อ่ะ มา ไป ไปด่านปู จริงๆผมไม่ค่อยถูกกับด่านนี้เท่าไหร่นะ ผมรู้สึกว่าปูมันแตกโคตรยากเลย แต่ไม่เป็นไร เราไปเอาปูตัวเล็กก่อน เอามา นี่ไงผมบอกเรามันแตก อ่ะ เล็งเล็งทุกคน เออ เนี่ย ผมบอกแล้วต้องเล็งดีๆ มันพอได้หัวปืนมาแล้วเนี่ย มันยิงได้ครั้งเดียวทุกคน เพราะฉะนั้นก่อน ก่อนจะกดเนี่ย เล็งก่อน อ่ะ มา ไปต่อ หมุนวงล้อ ดูซิ จะได้แจ็คพอตไหม แจ็คพอตจะแตกเปล่า เอาอีก ลูกศร เออ เอาอีก เอาอีก โอ้ อ่ะ ก็ยังดี ไปกันต่อ ไป ไอ้ปูระเบิดมาแล้วทุกคน ซะหน่อยไหม อ่ะ ยิง มันจะแตกเร็วไหม อ่ะ ก็แตก ก็ต้องแตกแล้ววะ ยิงนัวขนาดนี้ เนี่ย ไป ปลาตัวเล็กมันหายไปไหนหมดวะทุกคน พอเราได้อะไรแบบนี้แล้วปลาตัวเล็กหาย แต่ก็ยังดี ไป เอาอีก เอาอีก นี่ เอาอีก เอาอีก ตุ้ม เออ ก็ไม่แย่นะทุกคน เหมือนยิงไปห้าร้อยได้กลับมาพันหก โอ้ นี่ นี่ แจ็คพอต เมื่อกี้ผมไม่รู้ผมไปกดอะไรก็ไม่รู้แล้วผมก็เอ้าไปยิงบอสเฉย แล้วก็เอ้าได้เฉย เนี่ยทุกคนแบบไม่ได้ตั้งใจนะวันนี้ หรือว่ามันเฮงกว่าวันนี้ ดวงผมกำลังมาปะ ซะหน่อยซะหน่อย อ่ะกลับมากลับมา เออ เอาอีก เออ ตูมตูมตูม ตูมให้คนข้างๆมาอิจฉา ตูมให้หัวปืนข้างๆมาอิจฉา อย่าไปกลัว เนี่ย ทะลุหกหมื่นแล้ว ได้มา ทุนห้าพัน ตอนนี้หกพันแล้วนะทุกคน ได้กำไรมาฟรีๆพันหนึ่งแบบว่าไม่ต้องใช้แรงงาน นะ ว่างๆก็เล่นได้ ถ้าสะดวก แต่ว่าก็ตามที่ผมได้แจ้งไปก็คลิปนี้ ทำมาเพื่อความบันเทิงนะ ก็ ถ้า ให้รับชมเฉยๆ แต่ว่าถ้าใครอยากเล่นก็ กดลิงก์ที่คอมเมนต์ได้เลย เนี่ย เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมผมบอกแล้ว เห็นไหม ไปยิงหาเล็งจุดเล็ง นี่ ผมบอกแล้ว ไป แต่ว่ามันต้องเป็นเป็นจังหวะจริงๆนะทุกคน ถ้าสมมติว่าปลาตัวเล็กมันไม่ค่อยเยอะอะยิงไปทางไหนมันก็ไม่ค่อยได้เว้ย อ่ะ ไปกันต่อ สว่านปูปูไม่ โอ้ไม่แตกอีกแล้ว อ่ะ ยิงตัวใหญ่แม่ง อุ้ย เชี่ย อุ้ย อุ้ย เชี่ยมันแตกทุกคนมันแตก ช่วยด้วยมันแตก แตกแล้วเฮียอุ้ย ขอโทษนะครับที่พูดไม่สุภาพ อาจจะใส่อารมณ์ไปซะหน่อย พอดีผมดีใจ พอดีไม่เคยแตกเยอะขนาดนี้มาก่อน รู้สึกดีใจ เอาทุกคน ไม่อยากจะคิดเลยอ่ะ ผมเล่นมาตั้งนาน ไม่คิดว่าจะแตกเยอะขนาดนี้ เรามาถึงในจุดจุดที่ เจ็ดพัน บาทแล้วนะ ก็ผมว่าวันนี้ก็ควรพอแค่นี้แหละ เพราะว่าถ้าเล่นไปกว่านี้อาจจะเสียมากกว่าได้นะ ก็ยังไงก็ถ้าหากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์หรือกด subscribe ได้ หรือว่าถ้าหากมีใครอยากได้อะไรก็เมนไว้ด้านล่างคลิปได้เลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ